กิจกรรมเริ่มต้นในภาคเช้า คณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร อุทิศแด่กัลยาณมิตร โรเบิร์ต เวน แม็คคลาวด์ และอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรอแมนด้า แม็คคลาวด์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์ และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาในต่างแดนแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดน ซึ่งการจัดงานบุญวันอาทิตย์นี้ถือเป็นศูนย์รวมใจของเหล่ากัลยาณมิตรที่มุ่งมั่นในการรักษาประเพณีอันดีงาม และร่วมกันเผยแผ่สันติภาพโลกผ่านสันติสุขภายในค่ะ